โอเคนะ สวัสดี ก็ไลฟ์สดก่อนช่วงสามทุ่มนะวันนี้ เดี๋ยวรอคนดูก่อน เดี๋ยวรอคนดูเข้ามาดูก่อนแป๊บเดียว อ่ะ สวัสดีนะฮะ สิบ ตอนนี้ก็สิบคนดู ก็ใครเข้ามาแล้วก็นะ ใครเข้ามาแล้วก็รายงานตัวหน่อยนะฮะ ส่งสติ๊กเกอร์มาได้ครับ บวกหนึ่งนะครับ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า อะไรอะ คุณม่อนนะ ม่อน ม่อนคุงอ่ะ สวัสดีครับ อ่า ชัยธรนะครับ สุขเพ็ง สวัสดีครับ โนเนม นะ สวัสดีนะครับ โซนิกหกสิบสี่ชักห้าท่อหมกไหวไหมพี่ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ แต่ก็หาไส้ที่มัน ใหญ่ๆหน่อยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับ อ่ายศพัฒน์ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะ คุณยศพัฒน์สวัสดีครับ พี เอ็น พี เอ็น นะฮะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ห้าสิบหก วาล์วเดิม ท้ายไม่เดินเลยครับ ท้ายไม่เดินเลยครับ เกิดจาก เกิดจากอะไร หนึ่ง สเตอร์นะครับ หนึ่ง สเตอร์ สอง หัวฉีดเล็กไปนะ แล้วก็สปริงวาล์วอ่อนเกินไปนะ สามอย่าง สี่อย่าง ห้าอย่าง มีหลายอย่างมากครับ ที่ทำให้ท้ายไม่เดิน หลวงปู่เข็ม สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลวงปู่เข็มนะ อ่า G G ไมกี้ อ่า G ไมเกอร์นะฮะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะ ง่วงนอนด้วยช่วงนี้ สวัสดีครับ บวกหนึ่งนะ บวกหนึ่ง โอม โอม สวัสดีครับ สมหมายนะ คุณสมหมาย สวัสดีครับ วีรวัฒน์นะ โนวาลูกแดดคาบูแดดไล่น้ำหนูเบอร์อะไรดีครับ จะไล่ลูก อาจะไล่น้ำหนูเบอร์อะไรดีอะ ผมให้เป็นแนวทางหน่อยดี ประมาณนะ ที่เหลือก็ไป ไป ไปลดหรือว่าไปเพิ่มมาเองกันก็ประมาณสักร้อย ร้อย อยู่ประมาณสัก ร้อยยี่อะ ไม่เกินร้อยยี่ อยู่ประมาณร้อยยี่ หรือว่าถ้าหนาเกินก็ ถ้าหนาเกินก็ลดลงมา ถ้าบางเกินก็เพิ่มนะฮะ ร้อยยี่ แล้วก็นมหนูก็สามแปด หรือไม่ก็สี่สอง ลองดู นะครับ ลองดู บอกได้แค่เป็นแนวทางนะครับ บักโอบางจากนะเวฟร้อยห้าสามยักสามวาล์วยี่สิบเจ็ดยี่สิบสี่ไม่วิ่งครับแคมเดิมแคมเดิมไม่วิ่งเหรอครับมันต้องใช้แคมที่มันคลายดีๆหน่อยครับสเตอร์สิบสามยี่สิบแปดคาบูร้อยยี่สิบห้าลองเปลี่ยนเป็นคาบูแดดครับเปลี่ยนเป็นคาบูแดดแล้วก็แคมแต่งทั้งตัวหนึ่งแคมสองร้อยเก้าสิบองศาได้ครับ No name ขอบคุณครับอ่า วีโวสวัสดีครับครับขอบคุณครับช่างครับเวฟร้อยใส่คลัตช์มือตอนขี่มีเสียงวิดวิดเกิดจากอะไรครับคลัตช์มือถ้าตอนขี่มีเสียงวิดวิดเวฟร้อยนะก็อาจจะเกิดจากพวกรังคลัตช์แผ่นคลัตช์นะครับเริ่มมีอาการสึกเริ่มมีอาการเป็นร่องเป็นเส้นนะครับมันก็จะทำให้มีเสียงหอนได้นะทำให้มีเสียงหอนได้เหมือนกันสวัสดีครับครั้งแรกเข้ามาครับครับขอบคุณมากนะครับก็เจอกันทุกวันเสาร์นะฮะสวัสดีครับอ่าชื่ออะไรเนี่ยเฟนเฟนนะเฟนเฟนปาวาห้าหกวาวเดิมเรือนยี่แปดเรือนยี่สิบแปดหัวฉีดหกเจน้ำมันเก้าห้าสเตอร์สิบสี่สามสี่คอท่อยี่สิบแปดมีอาการรอรอบเป็นเพราะอะไรครับรอรอบรอรอบเพราะอะไรนะฮะรอรอบเพราะอะไรเรือนยี่แปดก็ไม่น่าจะรอรอบนะไม่น่าจะรอรอบอันนี้ผมก็บอกไม่ได้ <laughs> ว่ามันรอรอบเพราะอะไรนะฮะถ้าเรือนยี่แปดรอรอบไม่น่าจะใช่หัวฉีดอะไรครับใช้หัวฉีดอะไรเอ่ยเอาหัวฉีดหก เจ ใช่ไหมหัวฉีดหก เจ น้ำมันเก้าห้าสเตอร์สี่สามสี่นี่ก็เข้าสู่ไปแล้วนะครับเข้าสู่ไปแล้วนะ อาร์ ห้าหกเรือนยี่แปดเรือนยี่แปดหัวฉีดหก เจ น้ำมันเก้าห้าสเตอร์สี่สามสี่คอท่อยี่แปดมีอาการรอรอบที่พูดมาเนี่ยสิ่งที่ทำลงไปแล้วมันก็ผมว่ามันก็เข้าสูตรแล้วนะเข้าสูตรแล้วอ่าลองไปไล่ตัวที่เกี่ยวกับแคมดีกว่านะแคมตรงสเปคหรือเปล่าหรือว่าแคมใหญ่เกินนะถ้าแคมเปิดเยอะเกินก็รอรอบมาไม่ได้นะอ่าอะไรเนี่ยนินิแมนอะไรนะนิแมนอะไรเกสรโกสวัสดีนะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยโนวานะโนวาสตาร์ทติดแต่เร่งไม่ขึ้นเป็นไรครับโนวาสตาร์ทติดเร่งไม่ขึ้นนะฮะอย่างแรกก็ให้ไปเช็คเกี่ยวพวกระบบไฟก่อน พวกกล่องพวกอะไรพวกเนี้ยนะพวกกล่อง พวกกล่อง เราไปเช็คเบื้องต้นก่อนพวกกล่องแล้วก็อีกอย่างนึงคือเอาง่ายๆเลยก็คือเรื่องคาบูนะฮะคาบูถ้าสตาร์ทติดแต่เร่งไม่ได้นะฮะก็ก็ให้ไปเช็คพวกนมหนูก่อนนมหนูตัวใหญ่ครับนมหนูเมนะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ห้าสิบหกยีนสเตอร์เท่าไหร่ครับ ยีนสเตอร์เท่าไหร่ก็ให้อยู่ประมาณสักสามสองกันอย่าอย่าให้อย่าให้มันเล็กกว่าสามสองหรือสามสิบอ่ะ นะครับอย่าให้มันเล็กกว่านั้นนะเพราะลูกมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรห้าสิบหกอ่ะ บางคนฟังแล้วเฮ้ยลูกห้าสิบหกแม่งลูกต้องใหญ่แต่จริงๆแล้วลูกห้าหกมันก็ใหญ่กว่าของเดิมแค่ประมาณสามมิลสามมิลนิดๆมันก็ไม่เยอะมาก ขอสอบถามหน่อยครับช่างขาจับหลังปั๊ม ปั๊มอะไรปั๊มปัก ปั๊มปักข้างใส่กับปั๊มด้วงได้ไหมครับขอบคุณครับ ไม่แน่ใจนะครับผมว่ามันใส่ไม่ได้อะนะผมว่าใส่ไม่ได้ถ้าใครที่ดูอยู่ในคอมเมนต์นี้ก็ช่วยตอบหน่อยครับว่าใช้ได้หรือว่าใช้ไม่ได้นะฮะ รีเลย์ปั๊มติ๊ก ไม่แรงถ้าอะไรอะรีเลย์ปั๊มติ๊กไม่แรงถ้าใส่รีเลย์ปั๊มติ๊กจะดีขึ้นไหมหมายถึงปั๊มติ๊กใช่ไหมปั๊มติ๊กไม่แรงถ้าใส่รีเลย์ปั๊มติ๊กจะแรงขึ้นไหม สาเหตุที่ปั๊มติ๊กไม่แรงนะอย่างแรกเราต้องไปดูก่อนว่าที่มันไม่แรงไม่แรงเพราะอะไรนะไม่แรงเพราะว่าปั๊มติ๊กเริ่มเสื่อมสภาพมอเตอร์ไม่ดีนะหรือว่าเป็นเพราะว่าแบตมันอ่อนนะ หรือถ้าแรงดันบาร์มันน้อยนะแรงแรงดันบาร์มันน้อยอย่างเช่นถ้ามันต่ำกว่าสามบาร์ให้เช็คแรงดันปั๊มก่อนอย่างแรกหรือถ้าบอกว่าปั๊มติ๊กมันไม่แรงก็คือสามบาร์ไม่เกินนั้นนะฮะสามบาร์ไม่เกินนั้นก็ให้แนะนำว่าให้ใช้เป็นปั๊มติ๊กแต่งนะ นะปั๊มติ๊กแต่ง บักโอบางจากสปริงวาล์วอ่อนมีผลเสียไงครับผลเสียคือขึ้นรอบสูงไม่ได้นะเก็บกำลังอัดไม่อยู่ในรอบสูงมันจะว้ากออกเรือนะครับมันจะว้ากออกเรือนะ ทุกวันเสาร์ผมจะมาชมครับครับผมเวลาที่ผมจะมาประจำก็ประมาณสองทุ่มครึ่งนะ สองทุ่มครึ่ง แล้วเดี๋ยวก็ถ้าเสร็จจากไลฟ์สดใน YouTube นี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะไปไลฟ์สดต่อใน เพจ Facebook หรือเปล่านะเพราะว่าง่วงๆอยู่ง่วงๆอยู่นะ เหมือนจะไม่ค่อยไหว <coughs> เอ่อพี่รถผมเกียร์สี่คาบู อ่าคาบูร้องออก รถไม่วิ่งท้ายห่อเหี่ยว เปล่าเปลี่ยวเหมือนรถพัง รถคาบูโตไปไหมห้าสิบสาม เค สามสิบ โอค่อนข้างจะใหญ่นะรถรุ่นอะไรครับ ร้อยยี่สิบห้าหรือว่าเวฟร้อย ถ้าท้ายออกวิ่งไม่ได้ท้ายห่อเหี่ยว ผมว่าคิดว่าน่าจะขบูใหญ่ไปครับ ถ้าลูกห้าสามเองปากสามสิบขบูสามสิบเคเหลี่ยมด้วย ผมว่ามันใหญ่ไปลองลดขบูมาใช้ประมาณถ้าขบูใหญ่ก็พอครับรูเล็กๆแต่ดูดเต็มนะรูเล็กๆแต่ดูดแรงนะ เวฟร้อยเดิมเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นใหม่วิ่งสะดุดครับถ้าวิ่งสะดุดต้องดูเช็คที่ตัว mark ก่อนนะครับเช็คดูที่ตัว mark ว่า mark ตรงหรือเปล่า ถ้า mark ผิดไปฟันนึงก็เร่งไม่ขึ้นนะ วิ่งไม่ได้สะดุดเหมือนกัน ผมถามเกี่ยวทูทีได้ไหมครับได้ครับผม ได้เลยได้เลยรถวิ่งได้ร้อยสิบห้านั่งก็ร้อยสิบห้าหมอบก็ร้อยสิบห้ารถสายพานครับแนะนำทำอะไรต่อครับถึงได้ร้อยยี่ อ่ารถทำอะไรบ้างอ่ะ แล้วก็รถเรื่องอะไรด้วยครับ เวฟร้อยสิบไอเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ กับก้อนคลัตช์หน้ารถรอรอบวิ่งไม่ออกสเตอร์สี่สามสองเปลี่ยนสามห้าเหมือนเดิมครับ จริงๆแล้วการเปลี่ยนชุดคลัตช์ผมว่ามันมันไม่น่าจะเกี่ยวนะ มันไม่น่าจะเกี่ยวกับว่าเออรถทำให้รถวิ่งไม่ออกจะทำให้รถวิ่งวิ่งแบบวิ่งกระตุกวิ่งวิ่งแบบวิ่งกระตุกหรือว่าคลัตช์ลื่นเอ่อรถมีอาการคลัตช์ลื่นในรอบสูงอันนั้นก็เกี่ยวนะครับ เอ่อเทน่าเอาโช้คหลังแดดมาใส่ได้ไหมครับเทน่าเอาโช้คหลังแดดมาใส่ได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะต้องดูต้องดูที่รูน็อตครับต้องดูที่รูน็อตน่าจะใส่ด้วยกันได้นะฮะเทน่ากับแดดน่าจะใส่ด้วยกันได้นะครับ ช่างครับช่วยแนะนำแคมสำนักไหนเจ๋งๆบ้างครับประวานห้าหกวาล์วเดิม ไม่รู้จะแนะนำยังไงอ่ะมันอยู่ที่คุณไล่อ่ะ แคมอะไรก็เทพได้หมดเลยครับแคมอะไรก็เทพหมดเลยแต่อยู่ที่คุณเข้าใจนะครับ อยู่ที่คุณเข้าใจว่าคุณจะใช้แคม ยกเท่าไหร่ นะ แต่ถ้าจะให้แนะนำผมแนะนำก็คือของ เอ็น เค ครับ ของ เอ็น เค เอ็น เค Racing ใช้ได้อยู่นะฮะ ชัยธรขอบคุณครับเวฟร้อยลูกห้าสิบหก ลูกห้าสิบหก เอาเวฟร้อยลูกห้าสิบหกข้อร้อยสิบเก่า สลักชักห้าซีซีรถอยู่ที่ร้อยหกสิบเอ็ด จุดห้าเจ็ดใช้อัตราส่วนการอัดอยู่เท่าไหร่ดีครับรถใช้งานเดินทางไกลแช่ ไกลใส่แช่น้ำมันอีกยี่สิบก็ใช้อยู่ประมาณกำลังอัด หากำลังอัดถ้ากำลังอัดแต่อย่าให้เกิน สองร้อย ถ้ามีเกจวัดอย่าให้เกินสองร้อยนะครับกำลังอัดแช่ได้อยู่นะฮะแล้วก็ถ้าอัตราส่วนการอัดก็อย่าให้เกินสิบเอ็ดหรือสิบสองต่อหนึ่ง นะฮะอย่าให้เกินสิบสองต่อหนึ่งดีที่สุดถ้ารถที่ใช้ข้ามจังหวัดอ่ะ ก่อนเปลี่ยนรอบต้นปกติ <coughs> ไอ้คำว่ารอบต้นปกติเนี่ย คือบางทีเนี่ย ไอ้รอบต้นปกติเนี่ยบางคนเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าเอ่อรถที่เป็นรถที่เป็นรถคลัตช์เท้าเนี่ยออกตัวเนี่ยถ้าคลัตช์มันหมดมันจะออกจากลื่นๆหน่อยรอบมันจะมารอบสูงอ่ะคือเราแตะคันเร่งนิดเดียวมันจะฮืดมันจะมารอบสูงอ่ะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนคลัตช์ไปเสร็จเนี่ยรอบเครื่องมันจะกลายเป็นรอบต่ำทันทีรอบต่ำเพราะอะไรเพราะว่าพอรถเราบิดรอบต่ำเสร็จปุ๊บเนี่ยคลัตช์มันจะกางออกเพื่อไปจับ เพื่อไปจับกับจานคลัตช์นะมันทำให้รอบต่ำลงมาอีกแต่ถ้า เปลี่ยนคลัตช์มาแล้วนะฮะมันทำให้รถเนี่ยนะมันทำให้รถเนี่ยความเร็วตกหรือว่ารถมันอืดกว่าเดิมเนี่ย ผมว่าแนะนำว่าให้ถอดคลัตช์ออกมาเช็คใหม่ทุกชิ้นนะฮะผมว่าน่าจะมีการอุบัติเหตุหรือว่ามีการประกอบผิดพลาดอะไรประมาณไปบางอย่างนะฮะ ขอบคุณครับนะครับไม่เป็นไรยินดีตอบให้ครับช่างครับ ช่างครับไม่ลื่นอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจคำถามครับช่างครับ ไม่ลื่นมีผมอะไรไหมครับ ไม่ลื่นมีผลอ๋อมีผลอะไรไหมครับ ยังไงอ่ะ ร้อยสิบไอ ไม่ลื่นมีผลอะไรไหมครับยังไม่เข้าใจคำถามนะยังไม่เข้าใจคำถาม แคมไม่ลื่นอ๋อแคมไม่ลื่นมีผลต่อรอบต้นไหมครับมีครับผม มีทั้งรอบต้นรอบปลายเลยถ้าแคมไม่ลื่นนะถ้าเราขันฝานะครับถ้าเราขันฝาสูบแน่นเกินไปก็น็อตมันก็จะบีบกับลูกปืนแคมจะทำให้แคมสูบนะมันก็มีอ่ะมีผลอ่ะ อย่างน้อยๆไอ้คำว่ามีผลก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็มีผลครับมีผลแล้วนะ แคมประวานห้าหกวาล์วเดิมยกกี่มิลครับแคมห้าหก แคมประวานห้าหกวาล์วเดิมยกกี่มิลครับหมายถึงแคมเดิมหรือเปล่า หมายถึงแคมเดิมหรือเปล่าถ้าแคมเดิมมันยกเท่าไหร่ยกห้า ห้าจุดสองหรือห้าจุดห้าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้วัดนะ อยู่อยู่มันจะอยู่ประมาณห้ายกอยู่ประมาณห้าครับห้านิดนิด การร้อยสิบ คาบู ใส่ในร้อยสิบได้เปล่าครับ การร้อยสิบคาบูใส่ในร้อยสิบได้เปล่าครับ มันได้นะฮะได้นะฮะใส่ได้ระยะเท่ากัน สวัสดีครับช่างสวัสดีครับ ขอบคุณครับผมไปลองเช็คดูครับครับผมลองเช็คดูนะ ก็ อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวผมจะไปแล้วผมจะไปอาบน้ำกินข้าวนอนแล้วนะก็ไม่ไหวแล้วนะวันนี้ไม่ไหวแล้ว ช่างใช้แคมสำนักไหนอยู่ครับผมก็จะไม่ค่อยเลือกสำนักนะถ้าไปดูแล้ววัดดูแล้วนะฮะวัดระยะของแคมดูแล้วก็ถ้าถูกใจก็ผมก็เอาเลยไม่ไม่ไม่เกี่ยงครับว่าเป็นสำนักไหนนะ ผมจะไม่เกี่ยงว่าเป็นสำนักไหนจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ผมมีความคิดที่ผมจะหาองศาแคมใช้เองด้วยซ้ำ ผมมีความคิดที่ว่าผมเออผมจะ สร้างเครื่องเจียแคมแล้วก็จะเจียแคมขายด้วยซ้ำแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีโอกาสนะผมคิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะก็ยังไม่ได้ทำนะเรื่องด้วยจากนะงบประมาณที่มันสูงนะงบประมาณที่มันสูงเกินไป ก็เกินไปถ้าถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่าภาระยังเยอะนะภาระยังเยอะอยู่ก็ยังไม่พร้อมนะ แต่ถ้าหมดภาระเมื่อไหร่ก็คือหมดหนี้หมดสินเมื่อไหร่ก็ผมคิดว่า จะทำแคมขายแน่นอนเป็นองศาของผมเองนะเป็นองศาของผมเองแน่นอนจะหาองศาเองใช้เองแล้วก็ขายเองแน่นอนนะฮะ ขอบคุณครับอยากทราบอีกอย่างครับคำว่าถ่วงจานไฟมันมีข้อดีข้อเสียยังไงครับอย่างเช่นเวฟเอาไปทำชักแล้วถ้าเอาจานไฟไปถ่วงเพิ่มน้ำหนักมันจะมีข้อดีข้อเสียอะไรไหมครับขอบคุณครับไอ้คำว่าถ่วงจานไฟเนี่ยผมก็ไม่เคยถ่วงแต่ว่าผมก็เข้าใจว่าเขาถ่วงเพื่ออะไรก็เหมือนกับการถ่วงข้อเหวี่ยงนะฮะ ถ้าเป็นรถที่เป็นรถที่เป็นรถรอบจัดๆเนี่ยรถรอบสูงๆเนี่ยเขาจะไปล้างนะเอาจานไฟไปล้างเนี่ย ให้มีน้ำหนักที่เบาขึ้นรอบจะมาเร็วขึ้นและรอบจะมารอบสูงจะเดินรอบสูงได้ดีขึ้นนะแต่ถ้าเป็นรถที่เล่นช่วงท้ายท้ายหนักๆเนี่ยท้ายหนักเขาจะเอาไป ถ่วงข้อเหวี่ยง ถ่วงข้อเหวี่ยงกับถ่วงจานไฟก็เหมือนเหมือนกันอ่ะก็สังเกตดูง่ายๆนะฮะถ้าอยากจะเล่นรอบลึกๆรอบลึกๆนะ อย่างเช่น พี ซี เอ็กซ์ เนี่ย พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยช่างบางสำนักนะฮะบางคนที่เขาทำทำชามขายกลุ่มชามขายขุดร่องอ่าขุดร่องเม็ดขายเนี่ย นะฮะเขาจะมีสูตรการเรียงเลยนะฮะมีมีสูตรการเรียงก็คือเขาจะเอาข้อเหวี่ยงเนี่ย นะเขาจะหมุนข้อเหวี่ยงไว้ศูนย์ใต้บนสุดหรือว่าศูนย์ใต้ล่างสุดแล้วเขาจะเอาเม็ดหนักเนี่ยเอาไว้ทิศทางเดียวกันกับที่ข้อเหวี่ยงตัวที่หนักที่สุดเขาจะเอาไว้ทิศทางเดียวกันอันนี้ก็เป็นหลักการคล้ายๆกันนะ กับการที่คุณเอาจานไฟไปถ่วงหรือว่าเอาจานไฟไปทำให้มันหนักขึ้นหรือว่าเบาลงนะหลักการเดียวกันนะจะอยู่ประมาณนั้น นะครับ ข้อเสียเหรอถ้าพูดถึงข้อเสียเมื่อกี้ผมลืมบอกข้อเสียถ้าเราถ่วงหนักเกินเราถ่วงหนักเกินมีข้อเสียอะไรไหมมีนะครับมีมีความเสี่ยงที่จะทำให้แขนข้อฝั่งจานไฟขาดนะถ้าเราถ่วงถ้าเราไปกึงออกในน้ำหนักที่มันมันมันมีน้ำหนักการโยนอะโยนในตัวมันเองอยู่มันจะทำให้จานไฟสั่นแล้วก็ขาดได้นะมันทำให้จานไฟสั่นแล้วก็ข้อเหวี่ยงมันจะขาดง่ายนะ ช่าง คลัตช์ถ้าเราไปซื้อลังคลัตช์ร้อยยี่สิบห้าจากศูนย์เอามาใส่ร้อยสิบได้เลยไหมครับไม่ได้ครับต้องเอามาอัดแล้วก็กลึงนะครับต้องเอามาอัดใหม่ต้องเอามาใช้เฟืองของร้อยสิบนะครับถ้าเราจะเอาคลัตช์ร้อยยี่สิบห้ามามาแปลงใส่ร้อยสิบคือเราต้องเอาคลัตช์ร้อยยี่สิบห้ามาแล้วเราก็ต้องเอาเฟืองของร้อยสิบอะใส่ในตัวลังคลัตช์นะคือพูดง่ายว่ายกยกเอาเฟืองของร้อยสิบอะมาใส่ในลังคลัตช์ร้อยยี่สิบห้าเราถึงจะใช้ได้ เรา ถ้าเราขับร้อยสิบ เราไม่สามารถเอาเฟืองคลัตช์ของร้อยยี่สิบห้ามาใส่ได้เพราะว่าเฟืองร้อยยี่สิบห้ามันจะใหญ่กว่านิดนึงเวลาใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะเกิดอาการฟันเฟืองเนี่ยมันขบกันนะ คือสรุปง่ายๆว่าไม่ได้นะก็คือจะใช้เฟืองของร้อยยี่สิบห้าไม่ได้ต้องใช้เฟืองร้อยสิบนะ เออร้อยยี่สิบห้าลูกห้าสามเสียงว้างออกคาบูพอลากเกียร์สุดเป็นที่ไรครับสปริงวาล์วอ่อนครับ สปริงวาล์วอ่อนถ้าไม่เปลี่ยนเป็นสปริงวาล์วแต่งแข็งๆก็ต้องเสริมสปริงวาล์วตัวในนะครับอาการที่ถึงหายไปแล้วก็ท้ายจะเดินแรงขึ้นด้วยแต่ถ้าแข็งไปท้ายก็เดินไม่ได้นะครับรถมันด้านนะ ท้ายด้าน นะครับน้ำมัน E น้ำมันน้ำมันแปดห้าแปดห้านี่คือ E แปดห้า ป่ะ E แปดห้า เติมหัวฉีดอะไรได้ครับมาแล้วแต่ลูกครับแล้วแต่ลูกและกำลังอัดนะ ถ้าลูกเดิมก็ใช้ประมาณหัวฉีดหกรู J ก็เติมได้แล้วนะก็เติมได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมจะไม่ค่อยเน้นเปลี่ยนหัวฉีดเพราะว่าผมมีอุปกรณ์ remap นะฮะ ก็ส่วนมากผมก็ remap เอาเลยถ้ามันไม่เหนือบ่าฝ่าแรงหัวฉีดที่มันจะรับไหวนะครับผมก็ใช้ remap เอาเลยเพิ่มน้ำมันจากกราฟในในกล่องนะ ลูกห้าสิบสามลูกห้าสิบสามชักสามพอวิ่งถึงร้อยหกไม่ยอมไปต่อเกิดจากอะไรครับ จริงๆแล้วมันก็ได้แล้วนะ ห้าสิบห้าชักสามพอถึงร้อยหก ผมว่ามันก็ได้แล้วนะร้อยหกอ่ะ มันก็อยู่ประมาณนั้นครับร้อยหกไม่ไม่ไม่เกินนั้นนะไม่เกินร้อยหกไม่ถึงร้อยเจ็ดหรอกครับ ร้อยหกก็ร้อยหกนิดนิดหน้าใหม่ไม่ถึงร้อยเจ็ดหรอกรถรุ่นอะไรครับ ถ้าเป็นร้อยยี่สิบห้าหรือร้อยสิบก็อยู่ประมาณนั้นนะครับไม่เกินนั้น ห้าหกชักเดิมวาล์วเดิมนั่งขับร้อยสี่ปกติไหมครับถ้าเป็นในรุ่นของร้อยสิบก็ปกตินะฮะร้อยสิบกับร้อยยี่สิบห้าไม่ว่าจะเป็นปลาวาฬเป็นบังลมก็นั่งขับอยู่ประมาณร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยห้าก็อยู่ประมาณนั้นครับไม่เกินนั้น รถผมก็วิ่งอยู่ประมาณนั้นนะครับ รถผมก็วิ่งอยู่ประมาณนั้นถ้าถ้านั่งขับก็อยู่ประมาณร้อยสี่สิบ ถ้า เจอช่วงที่มันลมนิ่งๆเลยได้ไหลได้ถึงร้อยห้าสิบแต่ถ้าหมอบก็ได้ถึงร้อยหกนะครับร้อยหกบางทีก็ไหลไปถึงร้อยเจ็ดสิบนะก็อยู่ประมาณนั้น ถ้าถึงร้อยแปดสิบมันไม่ถึงอ่ะมันไม่ถึงหรอก ให้ไล่ดีแค่ไหนมันก็ไม่ถึงครับร้อยแปดสิบอ่ะ ห้าหกชักเดิม อ๋ออ่านแล้ว เครื่องร้อยสิบจากศูนย์ราคาเท่าไหร่ครับไม่แน่ใจครับผมไม่เคยเบิกจากศูนย์นะครับ เครื่องจากศูนย์ราคาเท่าไหร่ครับอยากรู้ราคาครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบครับก็ต้องเช็คกับศูนย์ใกล้บ้านเลยเดินเข้าไปในศูนย์นะแล้วก็เช็คราคาเครื่องได้เลยส่วนมากในศูนย์เขาจะไปขายเขาเขาจะขายแบบเป็นอะไหล่แยกนะ ร้อยอ่าร้อยสิบ ไอ ห้าหกชักเดิมวางส่วน อี แปดห้าใช้ตาส่วนเท่าไหร่ครับดันโล ก็อยู่มาสิบสองต่อหนึ่งอย่าให้เกินสิบสามต่อหนึ่งครับ อย่าให้เกินนั้นถ้าเกินนั้นความร้อนมันอมนะครับอมความร้อน เดี๋ยวผมจะต่อเมตรสองเมตรเดี๋ยวผมปิดไลฟ์แล้วนะ ช่างครับรถผมพอใส่เกียร์หนึ่ง อะไรอะให้รถมันเดิน ให้รถมันเดินเบาเอง รถมันจะเดินหน้าไปเองครับเหมือนมันกระตุกตลอดเวลา หนึ่งเช็คสปริง นะฮะอย่างแรกเลยเช็คสปริง สปริงคลัตช์ก้อนนะฮะสปริงคลัตช์สามก้อนนะให้เช็คตัวนั้นด้วยสปริงขาดหรือเปล่า นะลองเช็คสปริงตัวนั้นดู มันจะมีสปริงอยู่สามตัว นะลองเช็คสปริงดูก่อน อ่านะหมดคำถามพอดีเดี๋ยวผมจะไป ปิดไลฟ์แล้วนะ เจษฎาเงินชื่นโครงสองจังหวะใส่เครื่องสี่จังหวะได้ไหมครับถ้าแปลงได้ครับผมถ้าเอามาแปลงก็ได้นะครับแปลงรูยึดนะครับแปลงหูยึดนะแปลงหูยึดเครื่องก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปแล้วนะ เอ่อไว้เจอกันใหม่แล้วกันในไลฟ์สดหน้านะ เดี๋ยว ผมยังไม่แน่ใจว่าผมจะไปไลฟ์สดต่อใน เพจ Facebook หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะไม่นะฮะ ถ้าไลฟ์สดในเพจก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็เดี๋ยวผมไปละนะไม่ไหวละง่วงนอน นะไปละ ขอบคุณทุกคนแล้วที่เข้ามา ชมกันนะไปแล้ว